หลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอ สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดล ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
จุด perspective ทำให้ภาพเป็นอะไรมิ
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
เยี่ยม perspective ทำให้ภาพเป็นมิตินะครับ
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำ เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
ตอนนี้มาสอนแล้วครับ มา ตอนนี้มาสอนแล้วครับ มาก่อนครึ่งชั่วโมง ให้เคสเด็กโตกันเลย อันนี้ทำกระจกได้แล้วกำลังทำไม้ฝาเชอร่า ทำตามแบบฝึก เดี๋ยวมาดูห้องของเคสกัน เด็ก interior <laughs> แบบเด็กๆ ง่ายๆ วันนี้ลงสี่ห้องกัน อันนี้ใช้สีน้ำไว้จะจุด perspective อันนี้ของมาตาม ตา
Just for service.
อันนี้ <laughs> ปูอัดได้งานแล้ว ให้เขาเรียนรู้จุด perspective แต่ทำให้เป็นง่ายกว่าเพื่อน ตู้ตู้ปู เนี่ยปูอัด เอาดินสอเขียนเข้มๆเลยพอแห้งนะ งานจะได้เด่นขึ้น เดี๋ยวคอยดูเคสสีน้ำ <laughs> เคสคอยดูลงสีอยู่นะ สู้ๆค่ะ โอ้เด็กโตนะ ดูตู้ปลา โอเคครับเคสสู้ๆ สวยมากเลย
โอ้
อันนี้ <laughs> ลูกชุบเขียนมาแรก จุด perspective
หิวข้าว
หิวข้าวแล้วครับ เนี่ยเนี่ยขิม ขิมเอาดินสอตัดเส้นให้มันเด่นขึ้นอีกได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวปล่อยแล้ว เดี๋ยวปล่อยแล้ว โอ้นี่สุดๆแล้ว สู้ๆ ถ่ายคุณแม่ไปด้วยครับ คุณแม่มานั่งเฝ้า ครับผม ตอบไม่ดีโทษทีครับ จุด perspective ทำให้ภาพเป็นอะไรมิ
มิติ
เยี่ยม จุด perspective ทำให้ภาพเป็นมิตินะครับ
หลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
จุด perspective ทำให้ภาพเป็นอะไรมิ
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อร
เยี่ยม perspective ทำให้ภาพเป็นมิตินะครับ
วย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง